บางครั้งความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากความคิดที่เราไม่ยอมปล่อยวาง ใจเราคือผู้สร้างความจริง มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเสียอีก เมื่อสติรู้ทันความคิด ความจริงก็จะปรากฏว่า ทุกข์นั้นเบากว่าที่ใจเราจินตนาการเสมอ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้มา แต่เกิดจากการที่เรารู้จักพอกับสิ่งที่มี และปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะยิ่งแบกมาก ใจก็ยิ่งเหนื่อย การปล่อยวางไม่ใช่การเสีย แต่คือการคืนอิสระให้หัวใจ ลองถามตัวเองดูเถิดว่า สิ่งที่เรากังวลในวันนี้ มันสำคัญกับชีวิตจริงๆหรือไม่ สิ่งที่เรายึดมั่นนั้น จะติดตามเราไป จนถึงสุดท้ายจริงหรือ สุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งต้องคืนสู่ความว่าง หากเราเห็นความจริงข้อนี้ ใจจะค่อยๆคคลายความยึดมั่นถือมั่น คนที่เข้าใจอนิจจังไม่ใช่คนที่หมดหวัง แต่เป็นคนที่รู้จักโลกตามความเป็นจริง รู้ว่าความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ล้วนมาแล้วก็ไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า สิ่งเดียวที่อยู่กับเราได้ตลอดไป คือความสงบที่ฝึกขึ้นจากภายใน ธรรมะไม่ได้ทำให้ปัญญาหายไป แต่ทำให้ใจเราวางปัญหาได้ เมื่อใจไม่แบก ทุกปัญหาก็เบาลง เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ ถ้าวางลงข้างทางแล้ว เราจะเดินต่อได้ แต่ถ้าแบกไว้บนหลัง มันก็จะหนักทุกย่างก้าว ความสงบไม่ได้อยู่ในป่าเสมอไป ความสงบอยู่ในใจที่วางได้ ต่อให้เรายืนท่ามกลางความวุ่นวาย แต่ถ้าใจรู้จักปล่อยวาง ใจก็เป็นดังป่าอันสงบเงียบ และตรงนั้นเองคือที่พึ่งที่แท้จริง